สวัสดีเพื่อนๆชาว Ragnarok EXE นะครับ วันนี้ผมพ่อค้าสาย เอ จี นะครับ วันนี้จะไม่มีอะไรมากมายนะฮะ จะ มาเปลี่ยนทรงผมให้ดูนะครับ บางคนถามว่าพี่เปลี่ยนทรงผมเนี่ยเราเปลี่ยนได้ยังไงเหรอ จริงๆก็มีคนทำคลิปแล้วแหละ แต่ว่า วันนี้จะมาเปลี่ยนให้ดูกันครับ ตอนนี้ผมก็อยู่เมืองพ่อค้านะครับ เมืองอัลเบต้า แล้วก็มีต้นคริสต์มาสด้วย เพราะว่าตอนนี้ ใกล้ๆเทศกาลคริสต์มาสนะครับ โอเคครับ เดี๋ยว ตามผมมาเลยครับ โอเค ตอนนี้ ใช้โหมดปิโกปิโก้นะครับ เพื่อให้วิ่งเร็ว อ่าจำ map จำแผนที่ให้ดีๆนะครับ ตรงนี้จะเป็น อ่า ซอกหลืบนิดนึง โอเค ดูสังเกตใน map นะครับ อ่ะ มันก็จะ อ่า เป็นทางซ้ายของ map อัลเบต้าฮะ แล้วก็เข้ามาในซอกนี้ ตรงนี้จะมีคนถือกรรไกรตัดผมอยู่ อ่ะ ลองสังเกตดูนะครับ วิธีการตัดผมง่ายๆเลยก็คือคุยกับคนนี้ฮะ แล้วก็ อ่า เลือกอันที่สองครับ โอ้ ได้โปรดช่วยข้าช่วยข้าด้วย โอเค ตอนนี้นะครับเรา อ่า ต้อง เสียตังค์ประมาณ สองร้อยเค นะครับ ก็คือ สองแสน ก็ เมื่อเรากดตกลงไปมันก็จะสุ่มสีผมแล้วก็สุ่มทรงผมให้นะฮะ จนกว่าจะ อ่า เราจะพอใจ อ่ะ เดี๋ยวจะสุ่มลองดูนะครับ สัก สองสาม ครั้ง นี่ครับ อ้าว อ่า นี่ได้ อ่า นี่ ได้ทรงผมใหม่แล้วนะครับ ก็สีเขียว อืม เขียวชอุ่มเลยทีเดียว อ่ะ ผมคิดว่าอันนี้มันไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะครับ ก็เปลี่ยนใหม่ โอ้โห อันนี้ยิ่ง ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ฮะ <laughs> โอเค เดี๋ยว ขออีกสองครั้งนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ก็ต้องจำใจใช้ไปนะครับ ฮึบ โอ้โห เดี๋ยวลองดูก็ได้ อืม ยังไงดีนะ มันก็ยัง อ่ะ ถือว่าพอได้นะครับ อ่ะ ตอนนี้เราได้ ได้ทรงผมนะฮะ อ่ะ แล้วก็ วันนี้นะครับจะมา อ่า ประกาศรับพีทตี้ด้วยกันนะครับ เลเวลประมาณ อ่า เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม อัพนะครับ อ่า ขอ มี skill กอเรียด้วย เพราะว่า อยากทดสอบ luck นะครับ แล้วก็อาจจะ ได้มาทำคลิปต่อไปด้วยกันนะครับ ว่าถ้าเกิดพีท กอเรียให้พ่อค้าสายคลิเนี่ย มันจะติดประมาณไหน จริงๆก็ไม่ได้ขี้แท้นะครับ เป็นคลิเทียม โอเค ขอใส่ชุดก่อนครับ อ่ะ เดี๋ยววันนี้ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ อีกไม่กี่นาทีจะมีการปิดเซิร์ฟเวอร์ เดี๋ยวก็จะ อ่า ไปเก็บเลเวลกันให้ดูสักนิดนึง ว่า อ่า status ประมาณนี้เนี่ย luck สามสิบ แล้วก็ของ อ่า เป็นขวาน สอง เอส เอส หนึ่ง งูดำ แล้วก็ หนึ่ง แอนดรีเนี่ย มันจะ อ่า มี มีความรุนแรงและรวดเร็วขนาดไหน วันนี้จะเปลี่ยนบรรยากาศนิดหนึ่งครับ ไป map ไป map นากาแล้วกัน อ่า map นากาก็คือเมืองอเดบารันนะครับ อเดบารันก็จะต้อง warp ไปจากเมือง อ่า พอนเทล่า แล้วก็ไปกิฟเฟนนะครับ แล้วก็จากนั้นไปอเดบารัน อ่า เดี๋ยวจะเดินไปให้ดูเลยแล้วกันนะ ไม่ตัดคลิป โอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึงเมืองมอร็อกแล้ว ก็ไปพอนเทล่ากันต่อเลยครับ โอเค ถึงพอนเทล่าแล้วนะครับ ก็เดินตรงมาที่คาฟ้า อ่ะ ทรงผมนี่ก็ <laughs> เท่ดีเหมือนกัน สีแดงด้วย teleport ไปกิฟเฟน จริงๆก็เปลืองตังค์นะครับเนี่ย ค่า warp แพงพอสมควร แต่ตอนนี้ก็พอหาตังค์ได้แล้ว โอเค ไปเมืองกิฟเฟนนะครับ ไม่ใช่สิ อเดบารัน อ่า หรือว่าเมืองที่เรียกว่านากานั่นเอง ตอนนี้เราถึงเมืองนากาแล้วครับ ก็อย่าพูดพร่ำทำเพลงมาก เดี๋ยวจะลองไปตีให้ดูนะครับว่ามอนมันโหดหรือเปล่า อ่า นี่ พอถึงชั้นนี้นะครับ ก็เข้า warp ไปเลย เข้า warp อันนี้ไปเลย แล้วก็ไปตรง warp บนนะครับ จุดสีแดงข้างบน วิ่งไปเลยครับ อ่า ตอนนี้ถึงแล้วครับ ดีใจจังเลย นี่นะครับ มอนที่เราจะมาตีเป็นตัวนี้นะครับ มอนที่ชื่อว่าอารามนั่นเอง ซึ่งมันก็เป็นธาตุปกตินะครับ ความพิเศษของธาตุปกติคือ เราไม่ต้องใส่เสื้อธาตุมาตีก็ได้นะครับ อ่า ทำให้เราไม่จำเป็นต้องใส่เสื้อซอสฟิต อ่า นี่นะครับ เสื้อซอสฟิตก็คือเสื้อธาตุน้ำ เราไม่ต้องใส่ก็ได้ ความพิเศษของคลิปนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือเดี๋ยวผมจะใส่เสื้อกล้ามเกงในให้ดูนะครับ ตอนนี้ เอส พี ดี หนึ่งร้อยแปดสิบแปด โดยที่ไม่ไม่มี เอ บี นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เสื้อกล้ามเกงในให้ดูฮะ นี่ครับเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า อ่า โดยที่เราไม่ต้อง ใช้ เอ บี เลยทีเดียว มันมันเยี่ยมไปเลยนะ แล้วก็อ่าผมจะใส่หมวกใบเล่แล้วกัน เพราะว่าเพิ่งซื้อมาใหม่ ค่อนข้างชอบนะครับ เดี๋ยวลดเสียงนิดนึง โอเค เดี๋ยวตีให้ดูนะครับ อ่ะลองสังเกตกันดูว่า เป็นยังไง เอส พี ดี หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ดูที่เราไม่ไม่ เอ บี เนี่ยมันเจ๋งแค่ไหน ดูนะครับ ลองสังเกตค่า critical ที่ออกมานะครับ ตอนนี้ลักแค่ สามสิบ คิดว่าถ้าเกิด point เหลือเนี่ย อาจจะอัพเป็น สี่สิบ ครับ แต่ว่า คงต้องอัพ strength ให้ได้อ่าเจ็ดสิบ ขึ้นไปก่อนครับ อ่าถ้าเกิด ไม่ได้เนี่ย ถ้าเกิดไม่ได้ก็ luck ก็อาจจะไว้แค่นี้ก็ได้ เพราะว่า มันก็น่าจะ พอแล้วนะครับ สำหรับพีทตัวไหนว่างๆเนี่ย ก็มาตี้กันได้นะครับ เลเวล เจ็ดสิบสาม up อ่า แล้วก็ขอ มี skill กอเรียด้วย เพราะว่าจะทดสอบอ่าอัตราการ critical นั่นเองครับ ตอนนี้ อ่า ลองตีให้ดู อี เอ็กซ์ พี ถือว่าโอเคเลยนะครับ มันประมาณ อ่า สามพันเก้าร้อย สี่พัน นี่นะครับ แล้วก็ดู เอส พี ดี นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ <laughs> อ่ะทำไมแจมกันอย่างนี้ล่ะ อ่ะสองชื่อให้ดูนิดนึง สแน็คกับเพอร์เพนนี่เพอร์รี่อะไรเนี่ย ทำไมนายแจมเขาอย่างนี้ล่ะ ไม่เป็นไรครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ ว่าอัตราการ critical หรือว่างูดำหรือว่าเล็กอาทิน่าสายฟ้าบลาบลาบลา มันออกบ่อยขนาดไหน สายนี้ก็ไม่ได้เป็นสายที่ ตีแรงอะไรนะครับ แต่ว่า เพลินดีฮะ เก็บเลเวลเรื่อยๆ ลองดูนะครับ เสื้อกล้ามกางเกงในที่ว่า ราคาไม่แพงเนี่ยมันดีแค่ไหน เพิ่ม Aspd ตั้งหนึ่งเนี่ย บางคนอาจจะไม่รู้ เดี๋ยวจะบอกนิดนึงว่า ถ้าเกิดเราใส่เสื้อกล้ามกางเกงในคู่กันเนี่ยฮะ มันจะได้โบนัส status นะครับ ก็คือบวก เอ จี ห้า แล้วก็บวกฟรีอีกสิบนะครับ ซึ่งค่อนข้าง เยอะเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดคุณ เลเวลน้อยๆเนี่ย ค่า เอ จี ห้า ก็ถือว่าเยอะนะครับ แล้วก็ค่าฟรีสิบ ฟรีสิบก็เยอะเหมือนกัน ก็ ใคร คิดอะไรไม่ออกก็หาเงินซื้อเสื้อกล้ามกางเกงในไว้ ไม่เสียหาย และไม่เสียใจแน่นอน อ่า เมื่อกี้นะครับมีข้อผิดพลาดนิดหน่อย เมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องเสื้อกล้ามกางเกงในไปแล้วนะครับ ว่าถ้าเกิดใส่ครบชิ้นเนี่ยมันจะมีโบนัสพิเศษก็คือบวก status ไป เอ จี บวกห้า ฟรีบวกสิบ อ่า วันนี้จะมา แนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็คือพ่อค้าสาย เอ จี เนี่ยเราสามารถถือโล่ได้นะครับ อ่า ลองดูโล่ การถือโล่มันดียังไง อ่า มันดีตรงที่ใส่การ์ดได้นี่แหละครับอย่างการ์ดใบนี้เขาบอกว่าลดพลังโจมตีจาก monster ประเภทสัตว์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะมาก ถ้าบวกกับ การ์ดเรดิกเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถลด damage ได้เยอะมากเลยทีเดียวละ โอเค อีกประมาณ สิบ นาทีเซิร์ฟจะปิดนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูไวๆ เดี๋ยวผมจะใส่มัฟเรดิกแล้วก็อันนี้นะครับ อ่า จะเห็นได้ว่า Aspd มันเหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ซึ่งมันลดไปประมาณ สอง นะครับ แต่ก็ ถือว่า ยอมรับได้นะครับ สำหรับความถึก สำหรับใครอยากเวลชิวๆเนี่ยก็ หาโล่มาใส่ได้ ลองดูนะครับ ความเร็วในการตีมันลดไปสอง แต่ว่าความถึกเนี่ย เพิ่มขึ้นมากแน่นอน ทำให้ประหยัดยาสำหรับใครแบบเวลเรื่อยๆ ก็หามาใช้ได้นะ นี่นะครับ โดน damage แค่สองร้อยเอง สบายมาก อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะครับ ใคร เป็น พลีท เลเวล เจ็ดสิบสาม บวกเนี่ย มาตีกับผมได้นะ เดี๋ยวพาทำคลิปนะฮะ แต่ว่าขอมี skill อ่ากอเรียนิดนึงนะครับ เพราะว่าจะลอง เกี่ยวกับ อัตราการติดคีย์นะฮะ จะลองว่า ถ้าเกิดพีทมี กอเรียเนี่ย อ่ากอเรียให้เรา มันจะติดคีย์บ่อยแค่ไหน ลองสังเกตนะครับว่าอ่ามันถึกขึ้นหรือเปล่า แล้วที่เพื่อนๆโดนแมวน้ำตีกันเนี่ย หรือว่าสิงโตทะเลตีมันมันตีเราเท่าไหร่ อย่างอันนี้เป็นสายหลบก็จริงๆก็ไม่ค่อยซีเรียสเรื่องอ่า การตี damage ที่โดนเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าใส่ไว้ก็ไม่เสียหาย อีกไม่เกินสิบนาทีนะครับ เซิร์ฟปิด <laughs> เดี๋ยวจะตีให้ดู ลองสังเกต damage ที่โดนกันนะครับ ว่ามากน้อยแค่ไหน อ่า Aspd หนึ่งร้อยแปดสิบหก นะครับ ตอนนี้ โดยที่เราใส่โล่ สมมุติว่าใครจะไปเก็บมอน ฮอสนาหรือว่าออกหรืออะไรพวกนี้นะฮะ ก็เราสามารถหาการ์ด กบแดงมาใส่ได้นะครับ ลดการโจมตีจากเทพกึ่งมนุษย์น่าจะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากันนะครับ ซึ่งถือว่าเยอะมาก นี่นะฮะ ก็ลองสังเกต damage ที่โดนดูนะครับว่า มัน เบาลงหรือเปล่า จริงๆ พ่อค้าสายอย่างผมเนี่ย อ่า สอง เอส เอส หนึ่ง รูดำอย่างเงี้ย ก็สามารถหาหมวกอะไรมาใส่ก็ได้ แล้วแต่ความพอใจนะ หมวก งูหนักก็ได้นะครับ น่ารักดี แต่ อ่าผม ไปได้หมวกใหม่นะครับ เป็นหมวก อ่า นี่ฮะ ไบเล่ บวกออเซตัสสาม ซึ่งค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่านอกจากมันจะบวก ค่าของมันเองแล้วเนี่ย สมมุติว่าค่า status ต่างๆ ครบที่มันกำหนดเนี่ย มันสามารถเพิ่ม damage ได้ด้วยนะครับ ทำให้ตีแรงขึ้นพอสมควรเลย ลองสังเกตค่า critical ดูครับ มันก็ติดพอติดอยู่บ้างฮะ ใน การที่เราอัพ luck สามสิบ อ่าลองดู Lightning Bolt นะครับ ห้าร้อยหกสิบ โดยที่เราอัพอินแค่หนึ่งเองฮะ ใส่แว่นซะหน่อยครับ เสริมความหล่อ นี่นะครับ โดน damage แค่สองร้อยเอง ก็คลิปนี้ก็ น่าจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ ไม่สบายนะ ไปถอนฟันมาแล้วไข้ขึ้นนะ <laughs> ยังไงก็ อย่าลืมถ้าชอบกดไลค์นะครับ ถ้าเกิดไม่ชอบก็ ไม่เป็นไรครับ กด dislike ก็ได้ฮะ ยังไงก็ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ